พระราชวังอันโอ่อ่าของแคว้นโกศล กษัตริย์ปเสนทิโกศล ประทับบนบัลลังก์ทองอย่างสง่างาม ข้าราชบริพารประกาศการเสด็จมาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่พระราชวัง พระองค์เปล่งรัศมีแห่งปัญญากษัตริย์ ทรงยืนขึ้นและทรงแสดงความเคารพ กษัตริย์ทรงเสนอที่นั่งอันหรูหราแก่พระพุทธเจ้า แต่พระองค์กลับประทับบนเบาะธรรมดา แสดงถึงการไม่ยึดติดในวัตถุ เหตุใดพระองค์จึงละทิ้งความมั่งคั่งและอำนาจ กษัตริย์ตรัสถามพระพุทธเจ้าทรงยิ้มและตรัสถึงความไม่เที่ยงของโลก ภาพอดีตของเศรษฐีที่สูญเสียทรัพย์สมบัติปรากฏขึ้น เป็นตัวอย่างของคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงหยิบเม็ดทรายขึ้นมาและตรัสว่า ความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ความสุขแท้จริงอยู่ภายใน กษัตริย์ทรงครุ่นคิดและเริ่มเข้าใจถึงสัจธรรม พระองค์รู้สึกถึงความว่างเปล่าของความโลภ พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องกษัตริย์ผู้โลภที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะความอยากได้ไม่สิ้นสุด ภาพบ้านเมืองของกษัตริย์ผู้โลภตกอยู่ในความทุกข์ยาก ประชาชนต้องทนทุกข์จากความอดอยาก กษัตริย์ทรงค้อมศีรษะลงและตระหนักถึงความยึดติดของพระองค์เอง พระพุทธเจ้าทรงวางพระหัตถ์บนบ่าของกษัตริย์ ตรัสสอนถึงความสุขแท้จริงที่อยู่เหนือวัตถุ ฉากจบลงด้วยกษัตริย์ทรงถวายบังคม และให้คำมั่นว่าจะปกครองด้วยปัญญาและเมตตา